สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชวราจะมาสอนวิธีการใส่รูปบนตัวอักษรด้วยแอป PicsArt กันนะคะ ซึ่งแอปตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยค่ะ ให้เราทำการไปติดตั้งกันก่อนเลยนะคะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปในโปรแกรมแอป PicsArt กันก่อนเลยนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกอยู่ด้านล่างนะคะ จิ้มเข้าไปที่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วให้สไลด์ขึ้นไปนะคะ หาคำว่าพื้นหลังแบบภาพสี เมื่อเราเจอแล้วให้ทำการเข้าไปเลือกพื้นหลัง สี background ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เลือกสีได้แล้วแตะที่เครื่องหมายถูก แล้ว background ของเราก็จะไปอยู่ที่ผืนผ้าใบนะคะ ให้แตะไปที่คำว่าเครื่องมือ แล้วก็แตะเข้าไปที่คำว่าตัดรูปนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเลือกขนาด เขาก็จะมีขนาดตั้งแต่สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมแนวตั้งแนวนอนนะคะ เลือกตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อแตะเลือกได้แล้วนะคะ ให้เข้าไปหาข้อความ ที่เป็นไอคอนตัว T นะคะ พิมพ์ชื่อย่อตัวอักษรที่เราจะใช้นะคะ ได้แล้วแตะเครื่องหมายถูก แล้วเข้าไปเลือกฟอนต์แบบตัวอักษรที่เราต้องการ พยายามเลือกตัวอ้วนๆเข้าไว้นะคะ ได้แล้วก็ให้แตะไปที่สี ให้เลือกสีตัวอักษรได้เลยค่ะ วราก็จะใช้สีดำนะคะวันนี้ ใครอยากได้สีอะไรก็เลือกตามที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ เมื่อได้สีตัวอักษรที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเราจะไปทำการใส่ขอบให้ตัวอักษรกันนะคะ จิ้มเข้าไปแล้วให้ไปเลือกสีขอบ แล้วก็ปรับนะคะ ปรับความหนาหรือความบางของขอบได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่เงากันนะคะ แตะเข้าไปที่เงา สามารถเลือกสีเงาได้นะคะ เลือกตำแหน่งของเงา จะให้ขึ้นบนลงล่าง ไปซ้ายหรือย้ายมาขวาก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีบาร์ปรับให้เราลองปรับเล่นกันดูนะคะ ได้แล้วก็ลองขยับปรับวางตัวอักษรของเรานะคะ จะให้ใหญ่ให้เล็ก จะวางไว้มุมไหน จัดปรับตำแหน่งได้ตามที่ต้องการ เมื่อได้แล้วให้แตะไปที่เครื่องหมายบวกด้านหน้านะคะ กดเข้าไปที่ตัวทีข้อความ พิมพ์ชื่อของเราในส่วนที่เหลือ พิมพ์เสร็จกดที่เครื่องหมายถูก แล้วไปเลือกฟอนต์นะคะ อันนี้ก็เลือกฟอนต์ตามแบบที่เราต้องการหรืออยากจะได้นะคะ เมื่อได้แล้วก็ปรับขนาด ใส่สี เลือกสีเสร็จเลือกขอบนะคะ เลือกขอบได้แล้วก็ไปเลือกสีของขอบ ทำการปรับนะคะ ปรับขยาย ขอบ เอาความหนาความบางของขอบเลือกตามที่เราชอบ เมื่อได้ขอบแล้วเราก็ไปแตะเพิ่มเงาให้ตัวอักษรส่วนที่เหลือนะคะ ลองปรับเงา จัดวางเงาเลือกสีเงานะคะ ให้ใกล้เคียงกับตัวอักษรตัวแรกที่เรานำมาใช้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้แตะไปที่เครื่องหมายบวกด้านหน้าเครื่องมือนะคะ กดเข้าไปที่เพิ่มรูปภาพ เพื่อจะนำรูปของเราเข้ามานะคะ เมื่อเข้าไปแล้วให้ไปเลือกรูปในอัลบั้มนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าเพิ่ม แล้วรูปก็จะมาอยู่ที่ผืนผ้าใบ ให้แตะไปที่เครื่องหมายทึบนะคะ เพื่อที่จะทำให้รูปของเราโปร่งใสจาง ให้มองเห็นตัวอักษรที่วางไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็จัดการปรับวางรูปของเราในตำแหน่งที่เราอยากจะได้ ลองปรับดูนะคะ เมื่อปรับได้แล้วต่อไปเราจะไปทำการลบกันนะคะ ให้มองขึ้นไปด้านบนจะมีสัญลักษณ์รูปยางลบอยู่นะคะ แตะเข้าไปแล้วจะมีหน้าต่างด้านล่าง ขึ้นยางลบเหมือนกัน ให้แตะไปในรูปยางลบด้านล่าง แล้วจะมีบาร์สเกลขึ้นมา ให้เราปรับระดับหัวของยางลบให้ใหญ่หรือเล็ก ให้ปรับความฟุ้งหรือความคมของยางลบนะคะ ลองปรับดูเมื่อได้แล้วก็ให้ขยายภาพให้ใหญ่นะคะ ให้มองให้ชัดแล้วก็ลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป ส่วนไหนถ้าเราลบเกินหรือกินเข้าไปด้านใน ก็สามารถแตะที่รูปพู่กัน แล้วก็ระบายสีเพิ่มคืนกลับไปได้นะคะ ถ้าเราอยากมองภาพให้ชัด ก็แตะไปที่เครื่องหมายถูก1ครั้งค่ะ แล้วก็ไปปรับ bar scale คืนความทึบให้ได้ 100 เหมือนเดิมนะคะ ความคมความชัดของภาพก็จะกลับมา แตะไปที่เครื่องหมายยางลบอีกหนึ่งครั้ง แล้วจะพาเราไปหน้าเดิมนะคะ ให้ไปทำการแตะยางลบหรือแตะพู่กัน เพื่อที่จะเติมส่วนที่ขาดหรือส่วนที่เกินนะคะ งานตรงนี้เราต้องละเอียดนิดนึงนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆถู ต้องใจเย็นๆนะคะ ลองดูค่ะ ส่วนไหนเกินก็ค่อยๆถูออกไป พอตรงไหนขาดหรือแหว่งเข้าไป เราก็แตะไปที่พู่กันนะคะ แล้วก็เติมสีในส่วนที่แหว่งที่ขาด ค่อยๆทำนะคะตรงนี้ ใจเย็นๆนิดนึง ขยายรูปตรงไหนไม่ชัด เราก็ขยายรูปให้ใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มมุมมองให้เราได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น เวลาลบเราจะได้ลบได้เกลี้ยงเกลานะคะ ตรงนี้โค้ชอยากจะเน้นว่าให้ลบส่วนที่เป็นรูปภาพของเราที่ทับอยู่บนขอบของตัวอักษร พยายามลบตรงขอบ เน้นตรงขอบให้เกลี้ยงเกลานะคะ เพื่อที่ตัวอักษรจะได้เด่น เวลามองจะได้เห็นภาพที่ออกมาคมชัดยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับขั้นตอนลบรูปณตรงนี้นะคะ โค้ชก็อยากจะให้พวกเราใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ สมาธิต้องนิ่ง เก็บรายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดนะคะ การที่เรานิ่งสมาธิเรานิ่งมากๆนะคะ มือของเราก็จะไม่สั่น รูปที่ออกมาก็จะไม่แหว่งไม่ล้นไม่เกิน ภาพที่ออกมาก็จะสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะทุกๆคน เมื่อเราลบเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ตรวจชิ้นงาน ตรวจทานความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อโอเคแล้วก็ให้แตะไปที่เครื่องหมายถูกได้เลย ถึงขั้นตอนนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมก็ให้แตะไปที่คำว่าสติกเกอร์ แล้วก็แตะไปที่รูปแว่นขยาย พิมพ์ค้นหาคำที่เราต้องการจะใช้ ส่วนตรงนี้โค้ชวราจะใช้รูปผีเสื้อ โค้ชวราก็จะพิมพ์คำว่าแมลงหรือผีเสื้อนะคะ แล้วก็ทำการค้นหาเลือกรูปที่เราต้องการจะใช้ ได้แล้วก็แตะเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จัดวางให้เรียบร้อยนะคะ แตะที่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ขอย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้เราเลือกใช้เฉพาะสติกเกอร์ที่ไม่มีสัญลักษณ์รูปมงกุฎนะคะ เพราะอันไหนที่เป็นสัญลักษณ์รูปมงกุฎอันนั้นคือระบบเขาจะคิดเงินนะคะ ถ้าเราอยากจะใช้ของฟรีให้เลือกอันที่ไม่มีรูปมงกุฎเลยค่ะ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วก็ให้แตะที่เครื่องหมายถูก แล้วแตะไปที่สัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางขวามือเลยค่ะ มีโฆษณาก็กากบาทปิด แล้วก็กดบันทึก2ครั้งนะคะ แล้วก็แตะไปที่แกลเลอรี่ถ้าใครอยากจะแชร์ก็กดไปที่คำว่ามากกว่า แล้วก็ไปเลือกโปรแกรม LINE นะคะ เพื่อที่จะแชร์มาในห้องแชทของเรา แล้วก็มาเลือกห้องแชทได้แล้วก็กดแชร์ เรียบร้อยแล้วค่ะ กดถอยกลับได้เลยค่ะ ถ้าเขาถามว่าจะบันทึกร่างหรือไม่ ไม่ต้องบันทึกก็ได้นะคะ กดถอยมาจนถึงหน้าหลักเลยค่ะ สำหรับวันนี้การแต่งรูปในตัวอักษรของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชวรา อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปของโค้ชวรานะคะสำหรับวันนี้โค้ชวราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ